กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน channel NICKWIWAT R15 นะฮะ ก็ขอใช้ชื่อนี้สักหน่อยนะฮะ intro มา ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน channel NICKWIWAT นะครับ ก็นะครับเห็นเราใส่เสื้อ Grab แบบนี้นะครับ เราจะไปหางานทำกันสักหน่อยนะครับ ก็เรียกได้ว่าห่างหายจากวงการ Grab มานานแล้วนะฮะ <laughs> เรียกว่าไม่ได้ขับ Grab เลยดีกว่านะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะเดือนมกรายังไม่เคยออกมาขับสักครั้งเดียวเลยนะฮะวันนี้ก็โอกาสดีนะฮะวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 18 นะครับ วันนี้ออกมาขับ Grab นะครับ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอบ้านบึงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปขับกันในอำเภอเมืองชลบุรีกันเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เวลาก็น่าจะประมาณ 8:30 นนะครับ เราน่าจะไปถึงในตัวเมืองประมาณ 9 โมงนะครับ ตอนนี้นะครับผมมียอดเครดิตในแอปเนี่ยประมาณ 1,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้เงินกลับบ้านไปกี่บาทนะครับ หลายคนบอกว่าคิดถึง R15 นะครับ R15 พี่ไปไหนแล้วขายได้หรือเปล่ายังไม่ขายนะครับ ก็ยังอยู่นะครับขับบ่อยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ได้เอามาทำคลิปเลย เอาวันนี้นะครับเป็นวันที่ 18 มกราคม ปี 2564 นะครับ วันนี้เนี่ยเขาบอกว่าลมจากประเทศจีนนะครับ เข้าปกคลุมประเทศไทย ตอนบนนะครับ อากาศจะหนาวนิดนึงนะครับ เมื่อเช้าก็ดูข่าวนะครับ เรื่องเล่าเช้านี้นะครับก็บอกมานะครับ ก็ดูเหมือนว่าตอนนี้จะได้งานแรกแล้วนะฮะ <laughs> ดูแป๊บหนึ่งนะครับ ดูแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่างานแรกเราได้อะไรนะครับ ว่าแล้วไม่พ้นคาเฟ่เมซอน ก็งานแรกเราได้คาเฟ่เมซอนนะครับหนองลี เขาสั่งชาเขียวปั่นเอสเปรสโซ่ปั่นมอคค่าปั่น ชานม เย็นนะฮะ4 แก้วทั้งหมดนะครับ ไป เดี๋ยวไปตาม GPS นะครับ ได้น่าจะประมาณ 30 บาทหรือเปล่า 30 บาทนะครับ มาถึงแล้วนะครับ ปั๊มปตท.หนองลีนะครับ แล้วก็ คาเฟ่เมซอนก็อยู่ในนี้นะ ตอนนี้เราก็มาถึงคาเฟ่เมซอนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเอากันนะครับ น้ำ4แก้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ แล้วก็พอมาถึงร้านก็กดว่าฉันมาถึงร้านแล้วนะครับ แล้วก็พอรับอาหารก็ติ๊กที่ปุ่มรับอาหารนะฮะ
A few moments later.
ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับ น้ำ4แก้วนะครับ อะไรบ้างก็ไม่รู้ <laughs> ไปเราไปส่งกันนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปส่งกันนะครับ ระยะทางประมาณ4กิโลนะครับ รอหน่อยนะครับคุณลูกค้า ก็มาขับแบบไม่ได้จริงจังมากนะครับ ก็บางคนเนี่ยเขาขับตั้งแต่6โมงเช้าจนถึง4ทุ่มเที่ยงคืนเนอะอันนี้โหดมากนะครับ ผมยังไม่เคยเลยนะครับ ผมเคยขับแค่ 8-9 ชั่วโมงต่อวันแค่นั้นนะครับ ตอนนี้ก็9โมงเช้านะครับ เราได้1งานนะครับกำลังไปส่งนะครับ เมนูน้ำนะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าดีนะครับที่ว่า Amazon เขามีแบบถุงแบบถาดรองแก้วให้นะครับ อาจจะได้ไม่เอียงซ้ายเอียงขวาเยอะนะครับ สถานที่ราชการนะฮะ หมวดการทางอะไรสักอย่างเนี่ยนะ ไม่เคยมาเลยนะฮะ ที่นี่240 บาทนะฮะ ขอบคุณครับ Yes งานแรกนะครับ ได้30 บาทนะฮะ ตอนนี้ก็9โมงเช้านะครับ9โมง6นาทีนะครับ วันนี้ผมจะเลิก5โมงเย็นนะครับแฟนเลิกงานตอน5โมงเย็นนะฮะ เราก็เลิก4โมงนะครับ วันนี้มุมกล้องมันเอียงต่ำไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราใส่เคสด้วยนะฮะ มันก็เลยติดนิดนึงนะฮะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวได้งานต่อไปเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ โอ้โห GSHR 1000นะฮะ อย่างเท่ ทรงสปอร์ตมันก็เท่อย่างนี้นะครับ <laughs> ขับ R15 ยังรู้สึกว่าเท่เลยนะฮะ <laughs> หลายคนบอกไอ้นี้ยืดจัง ขับทรงสปอร์ตแล้วดูเหมือนแอคนะฮะ แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าทรงสปอร์ตเนี่ยมันเท่จริงๆนะฮะ วันนี้ไม่ได้เอานาฬิกามานะฮะ ดูเวลาจากมือถือเอานะครับ 9:08 นะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับเมื่อได้งานต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้งานนะครับแต่ว่า คิดถึงท่านผู้ชมก็เลยออกมาพูดหน่อยนะ <laughs> วันนี้นะครับชลบุรีอากาศดีนะครับหนาวเชียว อุณหภูมิอยู่ที่ 21 องศานะครับในแอปพลิเคชันสภาพอากาศนะครับ อยู่ที่ 21 องศานะครับมีแดดนะครับแต่ว่าอากาศนี่ ไม่หนีกับการเปิดแอร์เลยนะฮะเย็นกว่าเปิดแอร์อีกนะฮะ <laughs> วันนี้นะครับเราขับ Grab Food อย่างเดียวนะครับเราไม่ได้ขับงานอื่นนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า Grab เนี่ยเขามีงานรับส่งผู้โดยสารด้วยนะครับคล้ายๆกับวินมอเตอร์ไซค์นะครับเขาเรียกว่าGrab Win นะครับ แต่ Grab Win เนี่ยเขาไม่รองรับ รถพวกแบบนี้นะครับอย่าง R15 เนี่ยรับไม่ได้นะครับก็รับได้เฉพาะงานGrab Food แล้วก็ Grab Express Grab Mart ตอนนี้เครดิตผมเหลือ770 บาทนะครับ เราก็ขับกันไปเรื่อยๆนะครับขับชิวๆนะครับออกมาขับรถหน่อยนะฮะ อยู่ในห้องมาหลายวันมากเลยนะฮะบางทีก็เบื่อๆนะฮะออกมาขับรถอย่างนี้ก็ มีอะไรทำหน่อยนะฮะ <laughs> คนว่างงาน จัดๆออกมาขับรถแบบนี้ก็รู้สึกว่าได้ active ร่างกายบ้างนะครับ ผมเนี่ยอยู่ห้องจนผมเนี่ยอ้วนจนจะ100 กิโลอยู่แล้วตอนนี้ ก็จะหันมา เริ่มลดน้ำหนักแล้วนะฮะ <laughs> ก็ต้องดูแลบุคลิกตัวเองกันหน่อยนะฮะแต่ว่าเย็นนี้เด็กกินหมูกระทะนะฮะ <laughs> วันนี้เป็นวันเกิดพ่อแฟนนะครับไปกินหมูกระทะ กับแฟนกันหน่อยนะครับก็นะพูดถึง R15 ก็สามารถทำได้นะครับ Grab Food นะครับรับส่งอาหารแล้วก็Grab Express นะครับรับส่งของ รับส่งพัสดุอะไรต่างๆนะครับ มันก็จะมีบริการนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะมี Grab มานะครับให้ Grab ไปซื้อของให้นะครับตามท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมรองานก่อนนะครับตอนนี้ 9:18 น.นะฮะวันนี้อยู่กันยาวๆนะฮะจนถึงเย็นนะครับ ตอนนี้ก็ขับมาถึงอ่างศิลาแล้วนะครับ ไปเรื่อยเลย ผมพูดเยอะจังเลยไม่พูดแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันงานต่อไปนะครับ <laughs> โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้ 10 โมงเช้าแล้วนะก็ผ่านประมาณเกือบชั่วโมงแล้วนะ <laughs> ไม่ได้งานนะฮะ ตอนนี้ก็เพิ่งได้นะครับ ได้งานซ้อนนะครับตอนนี้ เฮ้ย คืออะไรเนี่ย 1 2 3 4ก็คือรับร้านแรกแล้วต้องไปรับร้านที่2แล้วก็ไปส่งคนที่3ที่4ไม่งงใช่ไหมตอนนี้มี2ร้านนะครับผมไม่เคยได้รับงานแบบนี้นะฮะ นี่คือครั้งแรกเลย ก็คือมี2ร้านนะครับร้านละ1ออเดอร์นะฮะ โอเคนะครับตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ โอเคนะตอนนี้ก็ได้ครบทั้ง2ร้านแล้วนะครับอันนี้ร้านแรกอันนี้ร้านที่2นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปส่งกันเลยนะครับเดี๋ยวลูกค้าจะรอนานนะครับผม โอเคนะตอนนี้เราก็ได้มา2ออเดอร์แล้วนะครับตอนนี้เราก็ไปส่งกันดีกว่านะครับเดี๋ยวลูกค้าจะรอนานนะครับ ลูกค้าจ่ายผ่าน GrabPay หมดเลยนะครับไม่ต้องเก็บเงินกับลูกค้านะครับ อันนี้ GrabPay ครับตอนนี้ก็ส่งอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็ไปส่งของอีกคนหนึ่งนะครับ โอเคนะครับส่งเสร็จแล้วนะครับ2ที่นะครับ64 บาทนะครับระยะทางรวมก็6กิโล.9นะครับเกือบ7กิโล64 บาทนะครับ2ที่2ร้านนะครับได้64 บาทหัก4 บาทเหลือ60 บาทนะครับที่เราได้นะครับ ก็ไม่ได้หักเยอะขนาดนั้นนะครับส่วนออเดอร์แรกเนี่ยหัก2 บาทนะครับ มันจะหักประมาณ2 บาทประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเราได้เยอะมันก็จะหักเยอะถ้าเราได้30เนี่ยมันก็จะหักประมาณ2 บาทนี่แหละ ตอนนี้ค่าโดยสารรวมก็94 บาทนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 10:30 นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันในออเดอร์ต่อไปนะครับตอนนี้เราได้งานแล้วนะครับ เป็นฟูจินะครับ ฟูจิรีสอร์ทโรงพยาบาลสมิติเมธ สมิติเวช อันนี้นะครับเป็นฟูจิรีสอร์ทนะครับอยู่ชั้น2นะครับไม่เคยมาเลยนะไม่เคยขึ้นชั้น2ด้วยซ้ำไม่รู้ว่าขึ้นทางไหน โอเคเดี๋ยวเราไปรับ อาหารกันก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ ตอนนี้ 11:23 น.นะครับเราได้ออเดอร์ซ้อนนะครับจากฟูจิเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมไปรับมาแล้วนะครับทั้ง2ร้านนะครับเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปส่งก็อยู่ไม่ไกลนะครับเหลืออีกประมาณ500 เมตรเท่านั้น ขอบคุณครับ ตอนนี้เวลาเที่ยงครึ่งแล้วนะครับ ก็ยังมีงานเรื่อยๆเลยนะครับ บอกแล้วว่าตอนเที่ยงเนี่ยงานเยอะนะฮะ <laughs> ตอนนี้ก็ 12:30 นะครับ เราส่งออเดอร์ที่เท่าไหร่เสร็จก็ไม่รู้นะครับ8 งานในสัปดาห์นี้นะฮะโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ขับมาถึงเที่ยง 43 นะครับ เราออกมา 8:30 ประมาณนะครับ 8:30 9:30 10:30 11:00 โดยประมาณนะครับ เราขับไป 4 ชั่วโมงนะครับ วันนี้แล้วก็เราได้ทั้งหมด 8 งานนะครับ มันอยู่ที่ช่วงเวลานะครับ ประมาณเที่ยงเที่ยงเนี่ยเขาจะสั่งอะไรกินกันเยอะนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้มาอีกออเดอร์หนึ่งนะครับ แต่ว่าเราส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้รายได้ของเราอยู่ที่271 บาทนะครับ ตอนนี้ บ่ายโมง 17 นาทีนะครับ ผมว่าจะกินข้าวก่อนโอ้โห ตอนนี้ผมว่าจะกินข้าวก่อนนะครับ คนเรานะครับ จะทำงานอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ต้องกินด้วยนะครับ <laughs> ก่อนจะไปกินข้าวกันนะครับ ไปกินข้าวแกงใต้หน่อยนะครับ เป็นคนใต้ก็ต้องหาข้าวแกงใต้กินนะฮะ คิดถึงบ้านหน่อย <laughs> เดี๋ยวผมขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะครับ ก็ถ่ายมาให้ดูนิดๆหน่อยๆนะฮะว่ากับข้าวน่ากินหรือเปล่านะครับ นี่เลย โอเคนะ ตอนนี้เราก็กินข้าวนะฮะ อันนี้พะแนง อันนี้หมูทอด อันนี้ผัดวุ้นเส้นหมูนะครับ ร้านนี้ก็จะมีผักให้ด้วยนะ แล้วก็มีน้ำพริกนะครับ น้ำพริกกะปิหรือเปล่า ลองกินดูซิ ไปเดี๋ยวผมขอกินข้าวก่อนนะครับ โอเคนะ ตอนนี้เราก็กินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ นั่งกินกันไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะ <laughs> กินนานนะ ดู YouTube ด้วยนะ กินข้าวซะเยอะเลยนะ ไหนบอกจะลดความอ้วนเมื่อเช้า ก็ตอนนี้บ่าย 2แล้วนะครับ เราว่าจะกลับ 4 โมงเย็นเหลือเวลาอีก2 ชั่วโมง ก็มาดูผมขับ Grab เนี่ย อาจจะดูว่าได้เงินไม่เยอะนะครับ แต่ว่าถ้าคนขับจริงๆเนี่ยมันได้เยอะนะครับ มันก็แล้วแต่ความขยันเราด้วยนะครับ แล้วก็แล้วแต่งานด้วยนะครับ ว่าจะมีเยอะหรือเปล่าในวันนั้น ในช่วงเวลานั้นนะครับ แล้วมันจะเด้งเข้าเราหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่า วันนี้เนี่ยผมขับไปประมาณ 4-5 ชั่วโมง ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับ ได้271 บาทนะครับ บางคนนี่เขาขับเป็น10 กว่าชั่วโมงนะครับ ก็มีนะฮะ แต่ว่าผมไม่ขนาดนั้นนะ ผมมาขับสนุกสนุกนะฮะ นี่ผมมีความคิดว่าจะเลิกขับแล้วเนี่ย <laughs> เพราะว่า4 โมงเย็นต้องกลับแล้วนะครับ ไม่แน่เดี๋ยวผมอาจจะไปซื้อหอยนางรมที่อ่างศิลาแล้วก็กลับเลยนะครับ เพราะว่าแฟนผมบอกว่าอยากกินหอยนางรมนะครับ ก็เลย เดี๋ยวไปซื้อให้สักหน่อยนะครับ อันนี้พูดจริงนะไม่ <laughs> อันนี้พูดจริงนะว่าจะไม่ขับแล้วนะ ว่าจะไปอ่างศิลานะครับ ว่าจะไปซื้อหอยนางรมให้แฟนแล้วก็กลับแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 18 นะครับ มกราคมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะลงคลิปวันไหนนะ <laughs> ดูความขยันของผมหน่อยนะว่าผมตัดคลิปเสร็จวันไหนนะฮะ แต่ถ้าคลิปไม่มีอะไรเยอะนะครับผมก็อาจจะตัดเร็วก็ได้นะครับ ไม่เหมือนคลิปที่แบบว่าสุราษฎร์มาชลบุรีเนี่ย รายละเอียดมันจะเยอะนะครับ มันจะมี footage เยอะนะครับทำให้ผมตัดนานนะครับ พอตัดนานปุ๊บเห็น footage เยอะเอ้ยค่อยตัดดีกว่านะครับขี้เกียจ แล้วก็ไม่ได้ตัดง่ายนะครับ ก็นะครับผมมาถึงตั้งแต่วันที่2นะครับ มกราคม แต่ผมไปลงคลิปเนี่ยวันที่17นะครับ17รู้สึก โอเค ใช่นะครับ ก็ผมมาถึงวันที่2ผมลงคลิปวันที่17นะครับ ผ่านไปประมาณ15วันนะครับ กว่าจะได้ตัดเสร็จนะฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ผมว่าถ้างานเด้งผมก็ทำนะครับ สักงานหนึ่ง งาน2งานได้หมด หรือว่าจะไม่มีผมก็โอเคนะฮะผมไม่ได้อะไรมากมายนะครับ ได้วันละ200กว่าก็พอละ <laughs> ท่าเทียบเรือประมงอ๋อตรงนี้เพิ่งเคยเห็นนะเพราะว่าไม่ได้มานานละ โอ้โห บรรยากาศดีจังเลยอ่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูทะเลกันก่อนดีกว่านะฮะ <laughs> ผมนี่เห็นทะเลแล้วตื่นเต้นนะไม่รู้เป็นไร ยิ่งทะเลที่เล่นน้ำได้ <laughs> ยิ่งทะเลที่เล่นน้ำได้นี่ตื่นเต้นเข้าไปใหญ่เลยนะ โอ้ ถ่ายรูปเล่นดีกว่านะฮะ <laughs> นี่เป็นไงบรรยากาศดีไหม R15 ผมนะ <laughs> R15 นะฮะวันนี้ก็เอามาขับนะครับ หลายคนอาจจะคิดถึงนะฮะ ดอกก็เริ่มหมดแล้วนะฮะยาง ไม่หรอก <laughs> แต่ว่ามันเริ่มแตกลายแล้วนะ ก็ ถ้ามีตังค์เดี๋ยวก็เปลี่ยนให้หน่อยนะฮะ ยาง R15 นะฮะ ประมาณ 4,000 นะ คู่หนึ่ง ไฟเลี้ยว ก็นะครับ เดี๋ยวผมจะไปซื้อหอยนางรมที่ ตลาด ประมงพื้นเมืองอ่างศิลานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะครับ ดูทะเลหน่อยนะ จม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  เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนซื้อเสร็จเลยแล้วกันนะครับ ไป
A few moments later.
โอเคนะ ตอนนี้เราก็ซื้อมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ น่าจะโดน อ่ะ เดี๋ยวเราให้ดูก่อนนะครับ ลืมเลย อันนี้ มี เครื่องให้นะครับ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ กระถินนะครับ หรือเปล่าเขาเรียกกระถินใช่ไหม แล้วก็หอมเจียวนะครับ บอกเลยว่าแค่นี้ไม่พอ <laughs> ก็คือผมเนี่ยชอบกินหอมเจียวมากนะฮะ อันนี้เลยพระเอกของเรา แต่ว่าต้องไปแช่ตู้เย็นนะครับ ให้มันแบบ กินแล้วมันเย็นๆหน่อยนะครับ อันนี้150 บาทนะครับ ครึ่งกิโล เขาบอกว่าครึ่งกิโลนะครับ ประมาณ5ขีด เดี๋ยวดู นี่ลอย โอเคนะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับห้องกันแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราออกมาขับ Grab นะครับ แล้วก็ ออกมาขับ R15 ด้วยนะครับสำหรับหลายๆคนที่คิดถึง R15 คันนี้นะครับ จริงๆผมก็ขับบ่อยนะครับ ขับ สลับกันไปนะครับกับ MT-07 แล้วก็ R15 นะครับสำหรับใครที่กังวลว่าผมจะขายนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่ขายแน่นอนนะครับ เพราะว่าเอาไว้ใช้ด้วยนะครับไม่จะขับ Grab ขับทั่วไปนะครับผมก็ยังขับอยู่นะครับ ส่วน MT-07 เนี่ยเอาไว้เดินทางไกลๆนะครับ R15 ก็เอาไว้ขับเท่ๆนะครับ เนื่องจากเป็นรถทรงสปอร์ตด้วยนะ ก็คลิปนี้นะครับ ขับ Grab ได้เงิน 271 บาทนะครับ ก็ได้ 9 งานนะครับ ประมาณนี้เลย ก็เดี๋ยวผมจะขับกลับบ้านบึงแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมจับทริปไปด้วยนะครับ ว่าวันนี้ขับไปประมาณกี่กิโลนะครับ ขับไปประมาณ 80 กิโลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขับหางานหรือว่า ขับส่งออเดอร์ ขับส่งอาหาร ก็ประมาณ 80 กว่ากิโลนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ